ສົມມຸດວ່າມີຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ແບບເອົານັ້ນເອົານັ້ນອັນນີ້ມາໃສ່ນີ້ກໍເຈັບທ້ອງເບິດບ້ານເບິດເມືອງເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕະກີ້ນະຢ້ານນະ ຕະກີ້ນະ ກິນແບບຕະກີ້ນະ.
ໂອ້
ຄືຢູ່ນາ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ.
ໂຢ ຍາຍເມຍອີກ.
ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊຸມນ້ອງຊິໄປໃສນີ້?
ໄປຕັກນ້ຳ.
ໄປຕັກນ້ຳ. ຕັກມາໃສ່ຫຼືມາກິນ?
ຕັກມາກິນ.
ຕັກມາກິນ. ປາດໂທ້ ນ້ອງໂຕະ ນ້ອງເມືອ ນ້ອງຫຍັງນີ້?
ນ້ອງວຽງ.
ນ້ອງວຽງ. ຄືຖືໂອໄປນຳ ຊິໄປອາບນ້ຳເລີຍບໍ່? ໄປຕັກນ້ຳຄືກັນ.
ໂດຍ.
ປາ ສອງຕຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມກັບຄົນນີ້ນີ້.
ທາງເຮືອນນີ້ ໂອ້ ໄກເນາະ.
ປົກກະຕິນ້ອງໄປຕັກຄູ່ມື້ບໍ່?
ບໍ່.
ສອງສາມມື້ຕັກເທື່ອໜຶ່ງ.
ບໍ່ເຄີຍເລີຍ.
ໃຜໄປຕັກຊະ? ເອົາ
ເອື້ອຍໄພ.
ເອື້ອຍໄພ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາລອງເບິ່ງ ຄັນແບກບໍ່ແພ້ຊຸມອ້າຍຊິຊ່ອຍ ຄັນວ່າເມື່ອຍ.
ໄປ ມີແຕ່ສາມສາວ ເຮົາສາມຄົນໄປຕັກມົງ ບ່ອນໃຜບ່ອນມັນເດີ.
ປ້າ ໜອງເມືອງຫຼາຍດີເນາະ ສອງຕຸກ ພີ້ ສີ່ຕຸກ ຂ້າງລະສອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວລາວຍຸກໃໝ່ ໄປຕັກນ້ຳ.
ສາວລາວຍຸກໃໝ່ ແຕ່ວ່າວິທີນີ້ ວິທີແບບດັ້ງເດີມ.
ຍັງວິຖີຊີວິດແບບເກົ່າໆ ແບບດັ້ງເດີມ. ເອົາໄປຍັງໂອນະ ໄປຕັກຄືກັນ?
ໂດຍ.
ເອົາ ຊິຕັກຖືມາເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ປົກ
ກະຕິແລ້ວແບບເຈົ້າໄປຕັກນ້ຳ ໄປຕັກຢູ່ໃສ?
ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນ 10 ຫຼັກພຸ້ນບໍ່ຈັກ.
ໄປຕັກຢູ່ໃສ?
ໄກບໍ່?
ຈັກເທື່ອ?
ໄກ.
ໄກ.
ໂດຍ.
ຄືບໍ່ໄປຕັກຢູ່ພຸ້ນ?
ອໍ
ໄກກວ່າໂຕນີ້ອີກ. ເດໄປເບິ່ງໝ່ອງຕັກນ້ຳມັນມີ ເພາະວ່າມັນມີຢູ່ສອງບ່ອນສາມບ່ອນນະ ໝ່ອງຕັກນ້ຳ. ພວກເຂົາເຈົ້າມາແຕ່ຕັກນ້ຳ.
ນ້ອງເມືອງໄປຕັກຕະຫຼອດບໍ່ນະ?
ເນາະ.
ໄປຕັກຕະຫຼອດ.
ຕັກຕະຫຼອດ. ໄປທາງນີ້ແລ້ວບໍ່? ໄປທາງພຸ້ນ.
ເຕັນກ່ອນບາດໜຶ່ງ.
ອໍ ໄກດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນລ້ອມຮົ້ວເພິ່ນ ຫາກະໜຶ່ງ ຫາກະປັກລຳນາ ລ້ອມຮົ້ວ ຢ້ານງົວຢ້ານຄວາຍຢ້ານແບ້ເຂົ້າ. ໃຊ່ວ່ານ້ອງໄປດຳນາມື້ວານ ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ໃຜໄປດຳນານະ?
ບໍ່.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ?
ໂດຍ.
ລົດເດີ ລົດມາ.
ໂອ້ ໂຊເຟີລອຍເດ້ນີ້ເດີ.
ບໍ່ລອຍລະ ທາງໂຄ້ງກໍແຫກໂຄ້ງໄປເລີຍ.
เนาะกินเพิ่มตื้นๆเนาะ
แบบน้ำนี่น้ำเขาขุดสั่งเอาวะขุด
เดี๋ยวเราเวียงที่ซ่อนให้อยู่ดอก
น้ำออกบ่
เขาเอาบ่ขุด
เขาขุด
อ๋อ
น้ำเขาขุดแต่ขุดใส่ว่าในบ้านนี่กินน้ำอยู่นี่เบิดคุคนบ่
แม่
โอ้บอนเดียวตักน้ำพี่น้องเบิดในบ้านนี่ หากแต่ว่าย่างไกลเติบเนาะ
อืม
ประมาณ2 หลักหรือหลักหนึ่งเด้อ ถ้าว่าเผื่อเมียฟ้ากระตุกเครื่องมาลายแต่น้องโต แพ้บ่แบกผู้เดียว ได้อยู่เนาะ
ไป
โอ้ย
แผ่นบ่นี่ก็ทีมงานท่านนี้ที่ซอยให้ซุ่มใหม่ซอยกันแหละ
เจ้า
เขามีอ่ะ
กันมาเมื่อย
เออ ให้
โอ้ เหมือนฝนสิตกค่ำบ่บ่าวไทยเอ้ย
สงสัย
โอ้พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮามามื้อใดฝนตกมื้อนั้น
แบบในเขตนี้นะส่วนหลายแบบคือเจ้าก็ตักน้ำแล้ว
เป็นน้ำนุ่งเสือคือกันเนี่ยพี่น้อง สีเหลืองแอมแต้ม
บ่มี
สำนัดกันครับว่าตะกี้ไปดินเช้าก็
ซื้อบ่หรือว่าจังได
คือสิได้ผู้สาวคนเดียวกัน
ซื้อ
เราไปขุดเห็ดดำได้
พวกนาแบบไปตักน้ำล้างถ้วยล้างบ้วงบ่
โดย
เอาไว้ถ้าน้ำกินมันสิตักใส่ตุกเพราะว่าตุกมันมีผ้าปิดเด้ ก็หมดอิหยังก็บ่เข้าเนาะ ระวังรถเด้อข้างล่างเด้อ เฮ้ยบ่แม่นบ่หยอกซื่อ
สาวยังสารวัตรเพิ่นค่าเวียกบ่ บ่เห็นเพิ่นมาตักน้ำสงสัยเพิ่นว่า
สารวันเฮ็ดหยัง
เพิ่นน้ำมีน้ำตุกใหญ่แหละวะ
สารวันไปใช้ความกิน
ว้าไก่หลายพี่น้องเว้ย จากหมู่บ้านเนาะ
เราบ่มีตุก
เบิ่งเอาโอ้เดี๋ยวมัน500เมตรบ่มันมีปลายจะได้บ่มองนั้นเนาะ ไกลหลายเติบพี่น้อง
ป้ายบอก
โอ้ จนมาฮอดทางแยก
ประมาณลักหนึ่งเพิ่นได้บักโกย
เข้าหมู่บ้าน
ไกลเนาะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าจักเม็ดเนาะ จักลัก
ฝนบ่ห้ำบ่เหลือแหละมื้อนี้นะ
โอ้ทางพุ่นก็มืดแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอีก
โอ้ย แน่นอนแล้วพี่น้องเลยบัดนี้
แบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากิจกรรมแต่ละมื้อน้องๆเฮ็ดก็สิแม่นตักน้ำหลักๆแล้วก็
ตกบาดนี้
นึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบางเทื่อก็เปลี่ยนกันทั้ง
ฝนตกแท้ ฮอด ข้างหน้านี่
เป็นทางแม่ในทาง
ไกลหลายเติบ
เอื้อยไผน้องไผอีสังก็ว่าไป
ไกลปลายเพียง
แต่ว่าตักน้ำนี่หลักๆอยู่แล้วแล้วก็หาหน่อไม้หน่อตอกไปหาสอนหาหยัง
จากหมู่บ้าน
แต่ว่าตักน้ำก็ไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้น้ำคือสิพุ่นน่ะวางให้หน้าพุ่น
ยืนไป ไกลอยู่
สิฮอดแล้วบ่
แม่
ย่างไกลดิเปิดตักน้ำคันกระตุกใหญ่นี่ไปบ่รอดแล้วบ่าวไทย อันนี้กระตุกน้อย
ลูกนะสนะ
อามาจะได้ตุกนี่
กระตุกนี่ก็บ่แม่น
กระตุกลิ้นบ่
ตุกลีน
แบบบ่แม่นกระตุกใส่น้ำอันนี้นะกระตุกลิ้นนี่เนาะ
แต่เพิ่นมาประยุกต์ใส่พี่น้องรู้ว่าเปลี่ยนอันนี้ใส่
จัดไก่
คือเขาว่า
น้องๆก็จะกินมักซิดาหันไปเอากันนะ
ที่ราสุกบ่ คือเขาว่าเครื่องใช้ถ้าว่าอยู่ถือที่ถือบอนมันจะมีคุณค่าพี่น้องเอ้ย
นี่ได้มาแต่ไส
แม่นอีหลีคือทางนี่เพิ่นกระตุกน้ำ
เชื่อ
ขนาดกระตุกน้ำพวกเป๊ปซี่หรือว่าอื่นๆนี่เพิ่นก็ยังมาเฮ็ดเป็นกระตุกน้ำกินก็มี
คือซื้อลีมาบ่แล้วก็เปลี่ยนใส่รถไถแล้วก็
คือหลายแต่ละบ่อนถ้าว่าอยู่เขตในเมืองในนาก็
ผู้ซื้อตุกน้ำเลยนะ โอ้ใช้น้ำโดยเฉพาะ
สิเป็นแบบอันเศษอันหยังไปเลย
มีเงินบ่หรือว่าจังได
บ่มีเงิน
โอ้มาแต่หน้าบ่
แม่น โอ้เบรกรถไถเนาะ
ฮะ
เอามือทำไมให้แม่
เออโอเคโอเค
ก่อนได้กันได้
โอเคโอเค น้องมาอยู่แถวหน้านี่แหละ
ยิ้มตลอดเนาะ
มาดอกมาดอกเมื่อกี้เหรอ
เขาไปนี่บ่ เขาทงหน้านี่ บ่าวผู้ไทยบริการดีเด้อ
มาหอดแล้วเฮ้ย มาหอดทางเข้าซื่อๆติเนี่ย
คือสิแม่นบ่โกยคือสิแม่นทางเขาซื่อ
ยังอีกไกลบ่
เอ้ยเราก็มาเหตุการณ์
ยังอีกไกลบ่ก่อนสิฮอด
บ่บริใจ
บ่ได้ไกลแล้วเนาะ
ได้บ่ได้เอาดู
คือสิแม่นอยู่ว่างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปจะไปเบิ่งนำกัน
มันเป็นน้ำทางที่กับหน้าเราเปิดเพราะว่า อัดบ่นี่นะหรือว่าบ่อัดก็ได้
มัดก็ได้เนาะบัดมาจะงัดเนาะ
บ่อัดก็ได้เนาะ มันแบบเขาเจ้ามา
เพื่อสิได้คลิปงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ให้หน้า
วิถีชีวิตของ
ทำงาน
สาวลาวบ้านป่าสาวชนเผ่ามังกอง
ไว้ตักน้ำ
หน้าไผหน้าซุมน้องบ่นี่
มาในหมู่บ้าน
หน้าในบ้านนี่ พี่น้องเอ้ยให้กระทั่งปากนำเลยอะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เขียวกลุ่มเลยนี่ ทางนี่เขาเจ้าจะบ่ใส่ปุ๋ยพี่น้องเขาเพราะว่าใส่แต่ขี้งัวขี้ควายนะ ยามแล้งยามมาขุดค้นมาใส่ กุกไม่ดูพี่น้องเอ้ยใหญ่ดี
มีต้นไม้มากมาย มาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ไกลแห้งเนาะ ไกลได้เติบอยู่ น้ำตัวได้ป่ะนี่อันนี้ เฮ้ย
ชุบน้องเอาไปกินบ่
ใช่เหรอ
บ้านน้ำต้องกินน้ำใช้น้ำช่วยกิน
น้ำตัวได้ป่ะนี่
ว่าอะไรกี่คะ
ไป
อะไรกี่คะ ไม่เคยได้เห็นมั้ย
บ่บ่ ป้าเถอะพี่น้อง
น้ำฉันต้องกินบ่นี่น้ำนี่ กินตลอดบ่เนาะ
กินตลอด
น้ำสาง
น้ำเปื้อนนี่พี่น้องเว้ย
เปื้อนบ่มีแนวการตองเนาะ
บ่กินบ่มีน้ำกิน
บ่มีน้ำกินเนาะน้องเนาะ
แสดงว่า ได้ก็ตอนได้กินเนาะบ่มีวันกินเนาะ
แม่น
โอ้ น้ำ
หากกินก็บ่ได้เป็นหยังในนี่เนาะ
บ่ได้เป็นหยังเขาเจ้ากินนะ
เคยกินแต่น้อยหอดใหญ่เด้
คันกินน้ำเปื้อนๆนี่ยังงามเนาะน้องเนาะแต่กินน้ำดื่มน้ำยังโอ้ยยังงามเลย เสื้อน้องมันก็เป็นจังซี่น้องขาดมันน้อง
ขาดบ่หรือว่าเงินบ่พอ
เงินบ่พอ
เงินบ่พอเนาะ
เอ้ย
โอ้น้องเสื้อมันบ่มีบาเบิกหนึ่ง น้องเมืองได้เสื้อ พออยู่เนาะน้องเนาะ
แม่
เสื้อเนาะบ่ขาดเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำสางแต่ว่า บ่ใสปานใดมันแบบมีอีสังนี่
เปื้อนแห้งเลยพี่น้องน้ำ
น้ำมันเหือยมาเถิง
เป็นทงหน้าเขาเจ้า
มันยังไปต่ออีกบ่ เพิ่นว่าไปตักอยู่พุ่น เออน้ำมันใส ฮะพี่น้องเอ้ยบ่อที่สองเนาะบ่าวผู้ไทยเนาะ
แม่นๆน้องๆเพิ่นว่าสิไปตักบ่อที่สองพี่น้องบ่อเมื่อกี้นี่แม่น
เขาบ่ได้กินได้บ่ คือสิแม่นเนาะ
มันจะขุ่นเนี่ย มันจะขุ่นแล้ว
ยามฝนด้วยยามหายามหน้ามันจะขุ่นคือว่าพี่น้อง ไปหมดแล้ว บ่ได้ห่างกันประมาณ200เมตรนี่อยู่พุ่น โอ้เพื่อสิได้น้ำกิน
บอลหุ่น
พี่น้องเอ้ย ว่าแหละเป็นวิถีชีวิตคันบ่มาตักก็บ่มีกิน
นี่
ไกลดี ลักปลายสองลักโอ้ น้ำใสอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
มันดีกว่าน้ำที่นี่ดอก
โอ้โอเคอยู่คันแบบนี้นี่พี่น้องเอ้ย
มาบ่อที่สองพี่น้องโอ้คักตัวนี้เนาะน้ำใส
ไม่ยะฮู้น้อยๆอยู่ก็ไหลตลอดปีเนาะ
น้ำมันไหล
น้ำบ่ขาด
หน้าแรงนะมันบ่เบิดบ่นี้นะ มันไล่ตลอดเบิดคือกัน
เบิด
เอายามแลงชุดหมองไปตักอยู่ใช่ไหม
ไปตักอยู่พุ่น
มันมี4บอนเด้เพิ่นว่า
โอ
ตักอยู่ใช้พุ่นเนาะ
้
อยู่กับบ่อน
แสดงว่า
วันเฮาไปตัก
บ่อนเฮาสองคนไปตักหั่น
มีบ่อยามแล้งยามฝนนี่เนาะ ยามฝนนี่น้ำหลายแน่เนาะยามฝนเนาะ
แม่น
แต่ยามแล้งนี่ครับ
ใส่ได้
พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งก็จะอยู่แบบเป็นแถวเลยนะ
อ้าวมึงเดี๋ยว
โอ้ ชีวิตโอ้ยฟ้าห้องแล้ว บัวฝนสิตกตอนใด ให้มือฮอดเฮือนก่อนกะใครแน่
เดี๋ยวฟัง จะไปออก
แสดงว่าสมมุติว่า มีผู้นั้นผู้นี้แบบเอานั่นเอา นั่นอันนี้มาใส่นี่ก็ เจ็บท้องเบิดบ้านเบิดเมืองเลยเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องต้องได้ซื่อสัตย์ต่อกันพี่น้อง
เป็นบ้านเป็นเมืองเลย ถ้าไปใส่มันนี่ตะกี้นะย่านนะตะกี้นะกินแบบตะกี้นะ
โอ้
คืออยู่หน้าอยู่หน้าบางคนนี่ย่านนะ
ย่านเลยเนาะ
ย่านนะผิดกันโอ้ยย่านได้นำระวังเขาไปใส่หันใส่นี่นะอันนี้เลย
มองตักน้ำเบิ่งมื้อนี้พามาเบิ่งผู้สาวตักน้ำเนาะ
ถ้าว่ามันหมู่มันลักใส่เนี่ยมันเปื้อนๆก็โอ้ได้กินเบิดบ้านเบิดเมืองเบิดบ้านนะพี่น้องเว้ย
ปลาพี่น้อง ตักไปอยู่ป่าเลยเป็นน้ำสางเขาจะไปเฮ็ดให้
เนาะ เพราะว่าเขาเจ้าเบิดบ้านเขาเจ้าจะกินน้ำบ่อนเดียวบ่อนเดียวกัน
เขาต้องซื่อสัตย์ต่อกันเนาะ
แม่นๆ
บอกผู้สาวตักน้ำ
สมมุติว่าถ้าแบบคนแบบว่า
น้ำจากธรรมชาติพี่น้อง
ผู้พะโลหั่นน่ะ โอ้ยหมู่มันเหี่ยวใส่ก็เบิดแล้วเหี่ยวใส่เนาะอยากกินน้ำเหี่ยวแล้วน้องเนาะ
<laughs>
ใครนะน้ำเงี้ยวเฮ้ย
บ้านๆ หาหน่อไม้ก็ได้อยู่นี่
โอ้อันนั้นบ่ ของเขาอันนี้ย่างบ่ย่างพะลาบ่เนาะ อันนั้นนี่เนี่ยแนวตักนี่นะโอ้เห็นบ่พี่น้อง
แมน
โอ้
โอ้
ใส่ตักน้ำย่างก็ได้ใส่ตักน้ำก็ได้แต่เพิ่นใส่หลายปีแล้วสะอาดไปแล้ว
เป็นไดน้อบาทนี่ ทางคุณเอามาสอง
น้องโตเพิ่น4ตุกน้องเวียง2แล้วก็น้องเมืองก็2
เนี่ยแกก็จะเป็นเปรกอะ
นี่
ไป ต้องใส่หยังชุบน้องเอิ้นไม้อีจังนี่
เป็นเปรก
ต้นเตะ ไม่หาบหรือว่าไม่ข้านพี่น้องเอ้ยทางเขตอื่นเนินกับบ่ฮู้ว่าทางไหน
ตำเปร
ตำเปร
น้องเพิ่นก็ตักน้ำแล้วนะพี่น้องเพิ่นก็กำลังสิกลับเนาะ
ตำเปร เป็นกระบวยตักน้ำเป็น
เพราะว่าน้องๆเพิ่นก็
แทนกับ ที่เขา
ตักเรียบร้อย
โอ้แสดง
ใส่
เบิดแล้ว
ว่า
ตรง
มีอยู่นี่เลยเนาะเอาไว้นี่เลยบ่เออ
พระละ
น้องโตเอามาแต่เพื่อนเนาะ คิดว่ามีอยู่พี่น้องเอ้ย
หมูนี่ติ
อยู่นี่เบิด
บ่ได้เอามาติตัวนี้เนาะน้องโตเนาะ
แน่ฝนตกเลยเด้อ
เอา ระวังเด้อเอา
ได้บ่
โอ้เพิ่นสิได้ล้างก่อนเนาะ เรียบร้อยบัดนี้ ครับ
โย่ยังมีอะไรอีกอะ
นะครับไปก่อน ตกลง
เออ ฝนตกค่ำทีมงานพี่น้องเอ้ยครับน้องเนาะ พอดีตักน้ำแล้วแล้วก็สิพากันกลับ เพราะว่าย่างก็ไกลเติบประมาณลักปลายเพื่อฮอดบ้านน้องเนาะ ถือว่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของน้องๆก็ สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย เรื่องการตักน้ำแต่ว่ายัง
นะ
เฮ็ดอันอื่นอีกบ่ฮู้ว่าหนึ่งข้าวเป่าไฟหรือยามแลงๆเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ตามข้าวตามน้ำบ่เด้อจังได๋ จังพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆเมื่อจุกคู่คือคนที่ว่าติดตามให้กำลังใจบ่าวไก่และน้องๆกับทีมงาน
ตอนนี้มัน
อยู่ดีมีแฮงเฮงรู้หลายเบิดจุกคู่จุกคน
ตกพอดี
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย ไปเลย เฮ็ดแท้ทำจริงเนาะ
เฮ็ดแท้เลยเฮ็ดแท้เลย โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อย หามาจนสองลักเลยพี่น้องเว้ย
แท้บ่แท้ก็เบิ่งเอาทีมงาน
ยังบ่ฮอดเฮือน
อันนี้นะติงแห้งอีหลีนี่ เบิ่งตรงเต่งตรงเต่งอยู่ เฮ็ดได้บ่ให้มันติงนี่
ฝนก็ตกค่ำพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้คือกัน
ซอยน้องๆเพราะมันไกล
เบิ่งฝนตกเปียกบ่แล้วนี่
พูดนี่
เฮ็ดได้บัดนี้ส่งเสื้อเขาเปียก
คันว่าใส่คู่นี่น้ำออกแต่คู่เบิดอันนี้ว่าใส่ตุกเบิ่งนี่โยบๆอยู่
แห้งติงแห้งกว่าเก่าอีก
แอลบ่อ่อนน้องๆว่าต้องเฮ็ดแอลอ่อนๆว่ะ
ตรง
เปลี่ยนน้องให้พี่น้องว่าสิฮอดบ้านเลย เบิ่งปัญหาคือว่าไว้ๆนี่กันเฮาหาบเด็กแกงซ้ายแกงขวาอยู่ คันว่าใส่คู่ผู้ดีน้ำออกเบิดเนาะ
แม่นแม่น
ฮอดเฮือนน่ะบ่มี
บ่มีจักทีดอกกันฮอดเฮือน
บ่เหลือ
คุณตรงเนี้ยคือว่าไปไกลแท้คือบ่ยางผู้เรียบคลองพุ่น
เบิ่ง เราสิจับแต่กระตุกได้น่ะ
เออ
เลย
ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย
เข้าเฮีย